Question Time ได้เวลาหาคำตอบกับละครจาก VIPA รู้หรือไม่ พระองค์เจ้านวมคือบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ไทย ผู้มีตำแหน่งจางวางหมอ ดูแลสุขภาพและบำบัดโรคภัยไข้เจ็บแด่พระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการชั้นสูงในราชสำนัก พระองค์เจ้านวมทรงกำกับกรมหมอหลวง ทรงศึกษาวิชาทางการแพทย์แบบดั้งเดิม ควบคู่กับการศึกษาความรู้ตามแบบตะวันตก จากคณะมิชชันนารีและนายแพทย์แดนบีชบรัดเลย์โดยทรงพยายามประยุกต์ความรู้ทางการแพทย์ตะวันตก เข้ากับการแพทย์ดั้งเดิมของไทยในการรักษาโรคต่างๆ ทั้งยังเป็นผู้แต่งตำราสรรพคุณยา ตำราเกี่ยวกับสมุนไพรเล่มแรกของไทย มีสมุนไพรจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบหก ชนิด ซึ่งต่อมาตำรานี้ได้เป็นฐานข้อมูลอ้างอิงในการคุ้มครองตำรับยาแผนไทย และตำราการแพทย์แผนไทย นับเป็นการสืบทอดมรดกด้านภูมิปัญญาทางการแพทย์แผนไทยจวบจนปัจจุบัน ติดตามละครหม่อมเป็ดสวรรค์ได้ใน VIPA ทุกความสุข ดูฟรี ไม่มีโฆษณา ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้